อัลลอฮ์จะไม่ทิ้งผู้ที่ไม่หยุดวิงวอน วันนี้เราจะพูดถึงพลังของการไม่หยุดวิงวอน และเหตุผลที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่ยังวิงวอนอยู่ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับสู่ช่อง Hayat Zamzam วันนี้เราจะพูดถึงพลังของการไม่หยุดวิงวอน และเหตุผลที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่ยังวิงวอนอยู่ หนึ่ง ผู้ที่ไม่หยุดวิงวอน คือผู้ที่พระองค์ใส่ความเมตตาให้เป็นพิเศษ อัลลอฮ์ตรัสว่า พวกเขาจะทูลขอ และพระองค์จะทรงหาทางออกให้เขา ซูเราะห์อัตตลากข้อสอง สอง ดูอาไม่ใช่การเพ้อฝัน แต่มันคือการเชื่อมั่นอย่างที่สุด แม้คำตอบจะยังไม่มา แต่หัวใจที่ยังหวัง คือหัวใจที่ไม่แพ้ สาม อย่าหยุดวิงวอนเพียงเพราะไม่เห็นผลชัดเจน เพราะบางครั้งคำตอบอยู่ในวิธีและกาลเวลาที่คุณไม่คาดคิด สี่ ผู้ที่ยังวิงวอน คือผู้ที่พระองค์ยังคุ้มครอง เพราะผู้ที่ชะล่าใจ คือผู้ที่อาจถูกปล่อยไว้กลางทาง ห้า การไม่หยุดวิงวอนแม้เหนื่อย คือการยืนหยัดในความหวังของความเมตตา และพระองค์ทรงสัญญาว่า หนึ่งคำวิงวอนจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จะถูกตอบ หากคุณยังวิงวอน อย่าให้ความเงียบทำให้คุณหยุดหวัง เพราะอาจเป็นช่วงเวลาของการทำงานเบื้องหลังจากพระองค์ หากคลิปนี้สะท้อนหัวใจคุณ โปรดกดไลค์เพื่อให้ผู้ที่ยังวิงวอนรู้ว่า เขาไม่อยู่คนเดียว คอมเมนต์ว่าคุณวิงวอนเพื่ออะไรอยู่ในทุกวันนี้ แชร์คลิปนี้แก่คนที่อาจกำลังต้องการความหวัง และ Subscribe ช่อง Hayat Zamzam เพื่อรับแรงบันดาลใจและกำลังใจประจำวัน สรุปวันนี้ หากหัวใจคุณยังวิงวอน แปลว่าคุณยังไม่ถูกทอดทิ้ง และพระองค์จะไม่ปล่อยให้คุณเดินเดียวดาย วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์